สวัสดีครับ บัวเขียวน้อยกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ไป หัวชาร์จอะไร นี่ครับไปปัดเงา ไปปัดเงาครับ มา เวลา 2-3 วันนี่แหละ แต่นี่ ดูเหมือนยังปัดไม่เสร็จเลยนะ ยังเป็น ขี้ๆอยู่เลยนะ แต่ก็อย่างว่าครับไปปัดเงาเพราะรถเอามาใช้งานแล้วมัน แล้วก็ไปใส่ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็คือเวลาเรา เลื่อนตรงนี้ออกนะฮะนี่ เราเลื่อนออกมาแล้ว มันจะ วาง อันเนี้ย วางไอ้ นี้กระบะมันก็จะไม่ถูกกับ เหล็กโดยตรงนะมันจะช่วยประคองไว้ แล้วก็เอ้าเหมือนเป็นรอย ตัดน็อตเลย ตัดเสร็จก็ไม่ได้ออกให้เลยนะไม่ได้ทำความสะอาดให้นะ อันนี้ก็เป็นรอยปัดเงาไหมมีไหมดู ก็จะมีจะใส่ตรงนี้แหละครับ ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ไฟ ท้ายนะครับใส่ไฟท้าย เตาส่องไฟท้ายนะครับแล้วก็แผ่นป้ายทะเบียน แผ่นป้ายทะเบียนนะครับ แผ่นป้ายทะเบียน แล้วก็ดูปัดเงา แถบฝั่งนี้แหละ ปัดเงาไอ้นี้นะผมว่าจะดามเหล็กตรงนี้นะ ผมว่ามันบาง เผื่ออนาคตใส่แล้วมันงอ ก็เลย ว่าจะให้เขาเนี่ย พับเหล็ก ซึ่งมันก็เป็น เหล็ก พับเหล็กให้อ่ะ เป็นแผ่น2 มิลพับให้มันเป็นตัว C ใช่ไหมเราเอามาครอบ โอ้ข้างละ 5,000 เลยสิ สองข้าง 10,000 ก็เลยเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน แต่ไปซื้อเหล็กเหมือนพี่บัวเขียวอ่ะไอตัวเหล็กฉากอ่ะ ครับผมว่าเอาเหล็กฉากมา ใส่มุมนี้ก็ได้นะผมสำหรับความคิดผมนะ เอาเหล็กฉากมาใส่ฉากเนี่ย ใส่อย่างเงี้ยฉากก็จะเป็นฉากใช่ปะ นี่เส้นละแค่1,000 กว่าบาทเอง เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ยิงวิ่งมาแต่ว่าใส่ฝั่งนู้นก็ได้นะครับ หรือไม่งั้นก็ใส่ฝั่งนี้ด้วยก็ได้ให้มัน ประคองตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่จะใส่แฝงข้างในดีกว่า เพราะว่าดูเหมือนมันไม่ค่อยแข็ง อาจจะแข็งอยู่แต่ในอนาคตอาจจะงอ นะครับข้างบนไม่เท่าไหร่นะข้างบนไม่เท่าไหร่เพราะว่าข้างบนไม่ได้รับแรงกด เหมือนข้างล่างแต่ถ้าใส่ก็ ไม่แพงนะครับก็เส้นละ 1,200 เส้นหนึ่ง สองเส้นก็ 2,400 ถ้าใส่ข้างบนด้วยก็น่าจะดี ยิงยาวมาเลยปึ๊บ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 ให้มันแบบดูแข็งแรงแข็งแรงนะครับ บูลาบูบู แล้วก็อันนี้เหล็กของ นาโนนะครับ เอาไว้ขนช้าง นี่ฮะ เหล็ก ตะกลางของน้องโน นี่ เวลาโนขึ้นไปก็ สามารถขนช้างได้นะครับตัวหนึ่ง <laughs> ตัวหนึ่ง สองตัว นะครับแล้วก็อันนี้เอาไว้ สวยพี่น้อง สวยงามตามท้องเหลือง แล้วก็ อยากเสริมโชคอะ FC อยากเสริมโชคสัก อีกสักตัวหนึ่งครับ เสริมโชคเข้าไป อยู่ใน ดูใน Shopee ดูใน Shopee Lazada มันก็แค่1,000 กว่าบาทนะ โชคนี่ แล้วก็ดาม เพา ดามเพาสักนิดหนึ่ง เพื่อให้มัน แข็งแรง อันนั้นอะไรวะทำไมมีน้ำมันออกมาวะ ให้มันหายใจเหรอ แล้วนี่เหล็กแหนบเสริมมา2 ตัว 2 ตัว 3 ตัว โห ขึ้น3เลย มี จุดหน้าห้องอาเต้ไหมขึ้นไปวะ บังคับตังกล้องอะ บังคับตังกล้องอะ ถ้าใส่ได้โชคอีกสัก ตัวหนึ่งว่าน่าจะดีนะแค่2 ตัว ไม่ให้มันนึบนับนึบนับ สติกเกอร์หน้านะครับก็มีจะเปลี่ยนใหม่อยู่ แต่ว่ารอ เขาไปทำอยู่นะครับ ที่บอกทำไมทำนานจังเลยก็ไม่ทราบเหมือนกัน
มันสิเอาไปจำใส่รถได้บ่
บ่ตอนนั้นโอคือ
บ่มันมีตัวจำแต่เขาเสียบ power bank ใส่กับอันนั้นแค่นี้ล่ะ
บ่ได้แล้วเนาะ
ต้องใส่สายไฟเหรอ
บ่ฮู้กัน power bank เจ้าขอลอง มันเป็น power bank ธรรมดาไม่ใช่ power bank จำ
ไม่ก็พี่มี power bank จำรถอยู่แต่ว่ามันไม่มีแบต power bank ตัวนั้นน่ะ
เอาเนี่ยมาใส่
พี่เอาตัวนี้ไปเสียบใส่ power bank ที่จำได้ไหม
ลองเบิ่ง สวยงามมาก เลดทั้งคัน เย้ อันนี้เหมือนมันไม่ตรงเลยอะ จะลองใส่ 3,500 มัดดูนะครับ วันหลังก่อน อันนี้ได้มา 3,000 มัด เดี๋ยวลองใส่ 3,500 มัด 3,500 มัดให้เต็ม คาราเบลเลย6น็อต แต่พูดถึงปัดเขาก็ไม่ได้ปัดให้มันเงาเท่าไหร่นะ แต่เราก็มีที่ผูกช้างแล้วกัน ที่ผูกช้างนิดหน่อยๆแล้วก็เสาโยงนั่นโยงนี่ ฮะ ก็สวยอยู่เวลาโดนแดดไปนี่เหลี่ยมม่องๆแต่ว่ารถก็ยังใหม่อยู่นะ อ้าวเขาลืมคาดตรงนี้ให้นี่ ข้างหน้าเนี่ยมันต้องมีด้วยนะครับ คาดข้างหน้า ตรงหัวรถน่ะ สีขาวน่ะ ลืมบอกเขาเนี่ย โอเคก็ตามนี้นะครับบัวเขียวน้อยไม่มีอะไร สวยงาม สวยงามตามทองเหลือง อันนี้เอาไว้ดึงผ้าใบบ่ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้นี่ไงกล่องควบคุมอยู่นี่ เขาบอกว่าบางตัวมันอยู่ข้างล่างอะตรงนี้นะครับ <laughs> ตรงนี้ลุยน้ำทีนี่คือเจ๊งเลยนะ อันนี้ก็ลุยน้ำสูงไม่ได้นะเหมือนถ้าน้ำท่วมเหมือนปีนั้นก็ไม่ได้ โอเคครับผม สวัสดีครับ